มีคนร้อง
ระเบียบเนียมนิ้งบอสต้องใส่กางเกงขาสั้น บีบีนิวัสทำไมไม่เก็บของเล่นหรอ อือฮืออือฮืออือฮือบ้านของเธอสะอาดหรือยัง ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยพูนเกระเลอะเธอเธอไม่ทำงาน อูฮืออูฮืออูฮือบ้านของเธอสะอาดหรือยัง โอ้โหโอ้โหโอ้โห บ้านสะอาดเพราะเธอเก็บกวาดทุกวัน เล่นเก็บแล้วกวาดสะอาด เล่นเก็บแล้วกวาดสะอาด โอ้โห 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 เธอนี่เก่งจัง เล่นเก็บแล้วกวาดสะอาด เล่นเก็บแล้วกวาดสะอาด โอ้โห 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 เธอนี่เก่งจัง
Una mermaid.